Oh God, please tell me I'm not the only one who's in this situation.
ยากมากเลยนะคะถ้าเรา ได้
Just when I think
แบบ
อะไร
of you, my fingers started shaking.
ได้เลย เพราะว่าก็น็อตที่วันละวันน็อตแต่ถ้า
I've known you for 2 days, I'm sorry I forgot your name, and it's not your fault, but just believe my heart is
เดี๋ยวใช้ บอกผมค้าไว้ จ้า
ปิดซันรูฟ
breaking into.
ไม่บางที ปากมันปิดแมสอ่ะ
MG เขาไม่ได้ยินเพราะเราปิดแมสแล้ว
อันนี้เหมือนพวกอะไรนะ
ฮัลโหล MG
ฉันไม่ค่อยเข้าใจ
สิริเหรอ
คุณสามารถกดปุ่มพูดเพื่อลองใหม่
อ่าใช่เหมือนคล้ายๆสิริ
ระวังมันด่านะสิริมันด่าเก่ง
ครั้ง
กดพูดกดก่อนแล้วค่อยพูด
ฮัลโหล MG กด กดตรงอ๋อมีคำอ๋อกดตรงนั้น
เนี่ย อ่ะเธอเห็นอย่างของเธอเนี่ย
ปิดตรงนี้ก่อนก็ได้คน
เธอกดแล้วค่อยเธอสั่งงาน
ฉันกำลัง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดเอาปิดไอ้ตัวเนี้ยคนอะไรนะก็
เดี๋ยวนะคะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เอาเบากดหนึ่งที
อุ้ยเธอดูดิ
เอาเธอคือบอกพูด
ฮัลโหล MG
สวัสดี ให้ฉันช่วย
แล้วก็
เราเหนื่อยไหมกว่าเราจะได้ลูกค้าแต่ละคน
อะไรคะ
พี่ทนไม่ได้แล้วพี่
ปิดซันรูฟ
แปลว่าอะไรอ๋อ เน่ใครปิดหลังคานี่สิ
เธอต้องกดทุกครั้งแล้วก็เธอก็สั่งไง
ทุกครั้งต้องพูดเลยเหรอต้อง
ใช
อ่ะปิดอ่ะ
่
พูดเหรอ
พูดกดจากกด
เหมือนโฟนเหมือนโฟน
เออ
กด
กดแล้วก็พูด
อ่ะ
ปิดซันรูฟ
ฉันค้นพบมากกว่า10
<laughs> ไม่คุณเจต้องพูด
ไม่ ใช่ใช่กดแล้วพูดกดแล้วพูดอะค่ะเออ
กดแล้วพูด อย่าเพิ่งเปิดปล่อยนิ้วอย่าเพิ่งปล่อยนิ้วไงเหมือน
ไม่
อ๋อ
โฟนอ่ะ
กดปล่อยได้เลยแต่เขาอะคือกดปุ๊บแล้วเขาต้อง
มันโทร
เอางี้กดเลยดี
สั่งกด
อ๋อ
กว่าเนี่ยตรงเนี้ยตรงไหนปิด
เออ
อ่า
กดเอาเหอะง่าย
คือแบบ
<laughs>
อ่ะกด
เขาไม่ค่อยคือ
ง่าย
ตัวสั่งงานด้วยเสียงมันจะเป็นแบบนี้
ไม่สวยไหม เอาเขาติดฟิล์มให้อ่ะ
ติดค่ะใช่
ใช่ติดฟิล์มก็ติดฟิล์ม
อ๋อ
พี่เนี่ย
มาลูกค้ามืดสุด
เป็นพนักงานขายไม่ได้ว่ะ
คุณเนืองว่ายังไงคะ
ค่ะเอาตัวท็อปนี่แหละค่ะคุณเดียวค่ะตัวท็อปสีเหลืองค่ะถูกโฉลกกับคุณมาก
อ๋อ อันนี้มีถุงลมป้องกันนิรภัย6
จะตามให้คุณเป็นสิริมงคล
จุดใช่ไหมคะ
ใช
ตัวนี้6 จุดมีหน้า
่ค่ะ
อย่าลองเล่นนะ
สอง
ใจ
ดิสเบรกสี่
คุณสามารถกดปุ่ม
ดิสเบรกสี่
ได้
พูดเพื่อ
ล้อ
ไปสี่ล้อ
ลำโพงหกจุด
แอร์แบ็กนี่อย่าลองเล่นนะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็มีม่านนิรภัย
มันนิรภัย
โอเคกลับได้ค่ะโอเค
นิรภัย
ตามนี้ไปทำเลยนะคะไม่เปลี่ยนแล้วนะคะ
ไม่เปลี่ยนแล้วเนาะ
ไม่เปลี่ยนนะคะ
มีสีเหลืองกับสีแดงแล้วก็
เอาสีเหลืองค่ะ
อ่า แล้วรู้สึกยังไงเอ่ยรู้สึกนุ่มนุ่มกว่าไหมนุ่มกว่า MG3 ไหม
รู้สึกนุ่มนุ่มนุ่มสบายแล้ว รู้สึกว่าเรานอนหลับสบาย
เออ
แต่ก็ตัวไม่ได้สูงมากผมสูง160นะครับทุกคน
สูงคืบ
หัก
เบาะจะเป็น
เดียว
มันเตี้ยมากอ่ะทำไมพวกเธอสูงทำไมดูอ๋อ
เบาะปรับไฟฟ้า
ส่ง175 ค่ะ
ไม่พวกเธอโน้มตัวมาเฉยๆแต่ไม่ยังไม่ได้นอน
เอ้าดูสิเอ้าก็คุยกับคุณไงคะเอ้า คุณก็ต้องน้องมาข้างหน้าสิคะคนเดียวนี่ต้องไม่เห็นแกลิโอนะคะดิฉันเนี่ยบอกเลยนะคะ
เออ
คุณนี่เว้ย
แอร์ก็เย็น
พี่เนื้อนี่เด็ดขาดมาก
แน่นอน ดิฉันเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็รักกันมากอยู่นี่แหละถ้ารู้ว่ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาดิฉันก็จะด่าไปตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่พิกอัพแล้ว
เออ
พี่เป็นคนไม่ชอบพิกอัพพี่ดูมันไร้สาระเพราะพี่ไม่คิดจะไปทุกข์
อืม อืม
ไม่เคยคิดจะอะไรนะทุกหมึกเต็มคันเพื่อจะไปกินที่บ้านแล้วก็ไม่เคยจะทุกข้าวสารเต็มคันรถไม่เต็มที่หมึกก็2 โลเท่านั้นแหละ
เนาะแค่นั้นก็อิ่มเบียร์แบบว่า
ตายถึงว่าเน้นนุ่นเบียร์ลังนึงนุ่นใคร
อ๋อ นี่ระหว่างที่
ขา
สมมติว่าแฟนเราขับเราเกิดนึก
ค่ะ จับมือนึงจับไฟมือนึงดูพระจันทร์ค่ะ
ไม่เราคิดอะไรไม่ออกก็มองดูดาวก่อน
จ้า
อ่า
อ๋อได้นะกลางคืนกลางคืน
ได้อยู่
ได้ทั้งนั้นแหละ
เหมือน อันนี้พี่รู้สึกนะว่าเหมือน MG ไม่พยายามจะไม่สร้างแก้วน้ำให้เรากลัวคนเมาดื่มหรือเปล่า
บ้า
อันนี้เอาไว้อันนี้พี่
เขาก็ต้องมีแก้วน้ำกันแหละ
อ่า
ขับรถมือ
ค่ะ
นะ
เดียวได้พี่
อันนี้จะมีแอร์หลังให้ด้วย
อันนี้มีเปิด
อืม
เปิดได้เปิด
อะไรใส่อ๋อ
เปิดได้ค่ะเปิดใส่ของได้อีก
อ๋อนี่ไง
แล้วก็มี